สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับนุ้ยนะคะ ที่ร้านแตงโมคาร์ที่เดิมเลยค่ะ วันนี้นะคะบอกเลยว่านุ้ยเอารถบ้านมานำเสนอค่ะสำหรับวันนี้ใครที่กำลังมองหารถที่จัดทรงแล้วแต่งหล่อแล้วใส่ล้อสวยๆแล้วนะคะ วันนี้ต้องไม่พลาด คลิปนี้ไม่ควรพลาดค่ะ ดูให้จบ ดูให้เสร็จนะคะ แล้วลูกค้าเอาไปพิจารณาดูค่ะ ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ที่นุ้ยนำมาเสนอนะคะ คันนี้ก็จะเป็น SUZUKI SWIFT ค่ะ เครื่อง 1.2 1 คุณได้ความ ECOCAR แล้วนะคะ 2 คุณยังได้ความน่ารักของเขาด้วยนะคะสำหรับ SUZUKI SWIFT นะ คันนี้เดี๋ยวลูกค้ามาดูก่อนเลยค่ะ คันนี้ปี 2022 และที่สำคัญบอกก่อนเลยตั้งแต่ต้นคลิป ไมล์เพียงแค่ 30,000 โลเท่านั้นนะ 30,000 โลจริงๆ ลูกค้าไม่เชื่อสามารถขอเลขเครื่องเลขถังเช็คได้นะคะ ของแตงโมคาร์ของเราไม่มีการกอไมล์ใด ๆ ทั้งสิ้น กล้ารับประกันนะคะ ไม่ต้องรับประกันจากนุ้ย รับประกันจากร้านแตงโมคาร์นี่เลยนะคะ ลูกค้ากล้ามั่นใจและการันตีได้อ่ะมาเลยสำหรับด้านหน้าความน่ารักของเขานะคะ ความโฉบเฉี่ยวของเขานี่ นะคะซูซูกิตัว S นะ แล้วกระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ แต่งหล่อมาให้คือใส่ชุดแต่งครบคันมาให้แล้ว มาดูด้านข้างค่ะ ใส่ชุดแต่งมานะคะ ไม่พอ เหมือนใส่ขอบนี่มาให้ด้วยนะ โป่งล้อนะค่ะใส่มาให้เรียบร้อย และที่สำคัญแม็กใหม่ ยางใหม่ ดูลายแม็ก โอ้โห ยังหล่อเนาะยางปี 23 ลูกค้าค่ะ บอกเลยว่ายางใหม่วิ่งไปอีกเยอะๆ สบายใจหายห่วงแน่นอน มาค่ะสำหรับด้านข้างของเขานี่ เป็น keyless กุญแจเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเป็นกุญแจรีโมทสามารถ control เปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะนะ ไม่หมดมาดู โอ้โห เข้ามาข้างในสปอร์ตมากๆ นะ ลูกค้าเปิดเข้ามาเจออะไร รถสีดำเบาะแดง โอ้โห คือสปอร์ตสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่ได้ความสปอร์ตเป็นเบาะแดงทั้งหน้าและหลังนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction ระบบเป็น push start เรียบร้อย แอร์เป็นระบบแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ และที่สำคัญคันนี้มีตัว stop ด้วยนะคะก็คือว่าหยุดเวลารถหยุดนะคะก็รถก็จะหยุดทำงานเองโดยอัตโนมัตินั่นเองเนาะอ่ะมาดูด้านหลังค่ะพูดแล้วจะหาว่าโม้ไมล์ 30,000 โลลูกค้าเบาะขนาดนี้เต่งตึงไม่มีรอยย่นไม่มีรอยยับแต่อย่างใดคันนี้กล้าการันตีว่ารถสวยมากๆหน้าเดิมหลังเดิมท้ายเดิมไม่มีชนถ้าเจอชนมาเอารถคืนและเอาเงินคืนไปเต็มจำนวนนะคะมาต่อเลย นี่ค่ะด้านท้ายของน้องให้ดูเปิดมาปุ๊บขออนุญาตดู น็อตก่อนเลย โช้คก็โช้คเดิมน็อตก็น็อตเดิมประตูเดิมทุกอย่างลูกค้าขา คือทุกอย่างเดิมสติกเกอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะไฟท้ายมีค่อนข้างขนาดใหญ่มากนี่ชุดแต่งด้านหลัง นะคะไม่พอ ใส่ท่อมาให้เสียงไม่ได้แบบบุ้มบึ้มขนาดนั้นนะเสียงออกน่ารักน่ารักนะคะเสียงแบบว่าแบบคือก็ให้แต่งปลายท่อนิดนึงเนาะ นะคะก็ให้ใส่มานิดนึงละกันเนาะกับราคาคันนี้โคตรถูกลูกค้าค่ะรถปี 2022 กับไมล์เพียงแค่ 30,000 โลนะคะในราคาเพียงแค่ 359,000 บาทเท่านั้นคันนี้บอกเลยว่าลูกค้า ซื้อสดไม่มีแวตไม่เก็บแวตแม้แต่บาทเดียวและที่สำคัญคันนี้จัดได้เต็มผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นสูงสุด 84 งวดลูกค้าขาถ้า 84 งวดลูกค้าผ่อนได้ประมาณ 6,000 กว่าบาทเลยนะคะ 6,000 ปลายๆนะเอาเป็นว่า 6,000 ปลายๆแล้วกันกับคันนี้ค่ะย้ำอีกรอบเจ้า SUZUKI SWIFT เครื่อง 1.2 รถ ECOCAR รถประหยัดน้ำมันจอดตรงไหนก็ได้ขับไปตรงไหนก็น่ารักนะคะและคนที่ชอบจัดทรงแต่งหล่อใส่ล้อให้แล้วนะคะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มสำหรับคันนี้ 359,000 บาทเท่านั้นใครอยากได้รีบติดต่อนุ้ยนะคะเบอร์ที่ปักหมุดไว้เลย 096-189-8698 หรือจะติดต่อเบอร์ร้านแตงโมคาร์ก็ได้เราเปิด 24 ชั่วโมงไม่มีปิดทำการแต่อย่างใดนะคะและที่สำคัญลูกค้าเรายังมีโปรโมชั่นนะคะอยู่ต่างจังหวัดเราก็ส่งมอบฟรี ส่งรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเก็บหน้างานนะคะและที่สำคัญคันนี้ยังได้ดอกเบี้ย 2.79 ด้วยนะคะใครสนใจรีบโทรเข้ามานะและบอกเลยว่ายังไม่หมดเรามีสีดำคันนี้นะเอามานำเสนอแต่ยังมีใครที่อยากได้สีแดงชุดแต่งรอบคันใส่แม็กหล่อๆเท่ๆจัดทรงแล้วเหมือนกันมีทั้งดำและแดงในปี 21 และ 22 ค่ะนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับน้องสีดำคันนี้นะคะปี 22 359,000 บาทกับไมล์ 30,000 โลค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ